สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเปิดคลิปในบ้านนะคะ ทุกคนนี่คือบ้านพี่สาวยายมะลิอยู่เมืองไทยมะลิยายมะลิยังอยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อย วันนี้ถึงวันจัดกระเป๋าแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่จัดกระเป๋าจะกลับไปที่กวมนะคะ ยายมะลิจะพาทุกคนไปเที่ยวยุโรปค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาจัดกระเป๋ากันไปเที่ยวยุโรปด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้ไปจัดกระเป๋ากันเลยค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าเดินทางของเรานะคะ ได้เวลาจัดกระเป๋า ก่อนที่เราจะกลับกวมแล้วก็จะไปเที่ยวนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> เราก็จะไปเที่ยวตอนนิดนึงก่อนที่เราจะกลับกวมนะคะ ก็จะจัดกระเป๋าใส่เสื้อผ้าของเราเลยจัดกระเป๋าใส่เสื้อผ้าจะใส่กระเป๋า <laughs> เที่ยวดีกว่า ก่อนที่เราจะกลับ เราทำงานเหนื่อยนะคะทุกคน แล้วก็จะจัดกระเป๋าเที่ยวกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะกลับกวมนะคะเราก็จะเบรกในการจัดกระเป๋าไว้แป๊บหนึ่ง เราก็จะมากินน้ำร้อน น้ำร้อนนี่คือจะช่วยลดกรดยูริกในร่างกายนะคะ ปวดตามเนื้อตามตัวตามแขนตามขา นี่ ใครมีการปวดเนื้อปวดตัวนะกินได้ อันนี้คือใบยะนางแล้วก็ใบเตยสองอย่างแค่นั้นเอง มันจะช่วยลดกรดยูริกในร่างกาย
ใบเตย
กี่เห็นว่าที่เจ้าข่อยว่าจะฟังเจ้าหัวเข่าข่อยมันปวดนะยินแต่นี่เจ้าสิลดมันสิลดปวดในร่างกายปวดเมื่อยในร่างกายจะลดกรดยูริกในร่างกายพวกเขาเป็นไข้เบื่อๆเขาไม่ค่อยเป็นเนี่ยมากินตั้งสิน้ำเช้าเขากินกินกินเขาสิล่ะเขากินพอกินเป็นน้ำแล้วมันลดไขมันในร่างกายด้วยนะ เวียนหัว เมื่อวานก็ไปบายอาทิตย์นะเพิ่นต้มใบมะกรูดใส่ใบเตยใบมะกรูดข่อยกินได้อยู่ใส่แกงแต่ว่าต้มใส่มันกินแห้งข่อยเวียนหัว ข่อยเป็นคนแพ้กิน เออมันลดความดัน ใบมะกรูดน่ะกับตะไคร้น่ะ วันนี้เราก็เป็นวันช้อปปิ้งนะคะทุกคน วันนี้มาเที่ยวชม เก้าอี้อำเภอเมืองพล อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สองร้อยเก้าสิบครับ
แล้วนั่นนะ
อันนั้นสองร้อยครับ
อ๋อราคาคือกันหมดบ่
ไอ้ถ้าจากสีฟ้าก็ไว้หันจากร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบอืม
จะได้แข็งๆนะนะ การนี้แหละครับมีแต่มูนี่ครับแข็งนะครับ
อืมอันนี้ว่ามันนี่ขาหักที่เจ้าซื้อไป
เออบางขามันอ่อน
อืมขามันหักไว้ อืม
ขามันอ่อน
เราก็จะมาซื้อเก้าอี้
แข็งๆนะนะ
แต่ว่าตัวนี้มันก็น่าทนอยู่นะ เออเป็นตาทนอยู่ด้วยตัวนี้ อ่า เนี่ยตัวนี้เป็นตาแข็งแรงอยู่ดอก อืม อืม
เพราะมันมีหลายเกียรติครับแบบ
เกลียดจังไหนไม่เข้าใจพอค่ะ
อันนี้เกียรติ A เกียรติ B อะจะขาอ่อนครับ
เจ้
จะจะจะถือ
อ๋อ ทรงนี้แต่ว่าสิขาอ่อนมาติ
ครับมันมีหลายเกียรติครับ
อืม
เกียรติ A เกียรติ B แต่ว่าสีหนาๆคนนี้ บ่มีเหรอครับก็มีแต่หมู่นี้ครับ
อืม ได้แล้วเก้าอี้ ร้านนี้ก็จะเป็นขายร้านขายของจิปาถะนะคะทุกคน มีเก้าอี้มี ของพลาสติกขาย จะมาซื้อของนะคะ อืม มาซื้อของเขาก็จะขายของแบบจุกจิกทุกอย่างเลยร้านนี้มีขายทุกอย่าง ขายของจุกจิกที่เออทางตัน <laughs> ทางตัน แต่ถ้าเขามันอยู่ฝั่งนั้นเกียร์นะมันเปลี่ยนหม่องบ่ เพิ่นว่าเขาจะขายเป็นโหลเนาะขายเป็นโหลแล้วไปขายต่อ
แต่เขาจะเมาผู้สายเขาก็เมา
เออ เป็นร้านขายส่ง
เงินกิบเป็นสิละ
ขายเป็นโหลสิเขาก็ไปขายต่อ อืมส่วนมากเขาจะขายเป็นโหลแล้วก็ไปขายต่อ อ่ะค่ะทุกคน เราก็ซื้อของเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันเลยนะคะ ออกจากร้านเขาก็ใจดีมาส่งด้วย แบกข้างหลังมาส่งเลย ใจดีมาก นี่เป็นวันเที่ยวนะคะทุกคน แล้วก็เดินชมโน่นชมนี่ไปเรื่อยๆ อันนี้วันเที่ยว เราก็จะมากินชานมไข่มุกนะคะทุกคน นมสดน้ำผึ้งปั่น โอ้ น่าสนอันนี้ นะ ก็นมสดไข่มุกค่ะ สุคาก้า อืม น่าอร่อย น่าอร่อย ต้นไม้ต้นนี้ค่ะทุกคนสวยมาก ต้นอะไรไม่รู้อยู่หน้าร้านเขา สวยสวย นี่ อ๋อ นี่เขาออกดอกด้วยชบา นี่ค่ะทุกคน ต้นชบา ต้นชบา แต่ใบเขาสวยมากนี่ ร้านชานมไข่มุกค่ะทุกคน นี่ เราสั่งแล้วเราก็จะนั่งรอนะคะทุกคน เอมิลี่สั่ง นมสดน้ำผึ้งปั่น ใส่ไข่มุกด้วย อันนี้คือตัวเมือง อำเภอเมืองพลนะคะทุกคนวันนี้มาเที่ยวในตัวเมือง อำเภอเมืองพลค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มาเที่ยวตัวเมืองเมืองพล ได้มาแล้วค่ะทุกคน ชานมไข่มุกนะคะ นี่ แซ่บๆเลยที่อำเภอเมืองพลค่ะทุกคนนี่ อร่อยหอมน้ำผึ้งมาก อร่อยอร่อยหอมน้ำผึ้ง องหน่อยไปใส่ปลาแดก องปลาแดกกันวัน อืม มีโอ่งมีเตา อืม เตาถ่าน ใส่เราบ่ได้ใส่ได้แต่เขาเนี่ยเขามีไหไหแบบนี้เห็นปะ อืมไหใส่ปลาร้า มีครกมีเยอะแยะเลยทั้งครกทั้งสาก ไปกลับบ้าน ตอนนี้เราก็ยังอยู่เมืองพลนะคะทุกคน นี่ก็รถติด อืม นี่คือ อำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่น อืม ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ หลังจากเราจัดกระเป๋าเสร็จเราก็จะมาทำ อาหารเที่ยงรับประทานหรือว่ากินนะคะทุกคน มาดูว่าวันนี้เยมันจะทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมี ยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่ก็เตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว พวกหอมพวกกระเทียมนี่พริกยังไม่ได้ตำนี่จ้ะ ตำพริกตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปยำกันแซ่บๆกันเลยนะคะ นี่เราก็จะเริ่มยำแล้ว ก็จะตำพริก เห็นเข้าตา เห็นเข้าตากระเด็นเข้าตา เก่ากันเสียดาย มีหลายลูก มีดก็คมคมมะนาวสดๆจากต้นนะคะนี่ ลูกนี้ลูกอ่อน ยังไม่ได้กินเลยน้ำลายไหล มะนาวสดๆจากต้นหอมหอม แค่นี้ก่อนอย่าเปรี้ยวเกินนี่คือน้ำกระเทียมดองนะคะ นี่น้ำกระเทียมดอง เราก็จะใส่ประมาณนี้ก่อน น้ำกระเทียมดองเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลา อะไรเนี่ยผงชูรส โอมามิ แต่โอมามิจากสิ้นแดง อืม แซ่บ นัวนัว ไม่เปรี้ยวคอยนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะนี่น้ำยำของเราเสร็จแล้วนี่ นี่น้ำยำของเราน่าอร่อยมากตอนนี้เราก็มาคนเลยนะคะทุกคน คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ไม่กินตั้งนานนานแล้ว ยำเล็บมือนาง กลับมาเมืองไทยต้องจัดเลย อืม อืมเนี่ย อืม อร่อยแล้วค่ะทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาแต่ทุกคนอาหารของเราก็พร้อมแล้วญาติพี่น้องก็มาเยอะๆนี่ก็คือยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่ส้มตำแซ่บๆเลย ก็จะมีซุปเห็ดอันนี้ก็คือซุปเห็ด ซุปเห็ดกระด้างซุปเห็ดโคน นี่ก็คือผักแหนม นี่คืออาหารของเรานะคะวันนี้แซ่บๆเลยค่ะ ข้าวรองท้องก่อนจึงจะกินยำเพราะว่ามันเผ็ด ข้าวรองท้องก่อนนะคะ ก็จะมีส้มปลาเหมือนเดิม ปลาแล้วก็แตงกวา ส้มปลาแซ่บๆ ยำอร่อยมากค่ะทุกคน กินยำแซ่บๆ แซ่บเปิดเปิดต่อ โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้พาทุกคนไปเที่ยวชมในเมือง <laughs> แล้วก็จัดกระเป๋าเดินทางไปยุโรปนะคะ แล้วก็ทำอาหารกินอร่อยๆเนาะยำเล็บมือนาง ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บุรีรัมย์นะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ